แต่ละวันนะคะต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็เร่งรีบกับการไปทำงานทุกวันค่ะ เรื่องทานมื้อเช้านะคะ แทบไม่มีเลย แถมยังมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่าย รู้สึกอึดอัดท้องนะคะ แล้วก็ดูมีหน้าท้อง แถมหน้านะคะยังเป็นสิวแล้วก็ผิวเนี่ยดูหมองคล้ำ รู้สึกไม่มี energy ในการทำงานเลยค่ะ
Infinity Coffee กาแฟพรีเมียมลดน้ำหนักโดยเฉพาะเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก เพราะเขาทำมาจากกาแฟอาราบิก้า 100% ชงง่ายดื่มง่ายไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะเขาไม่มีน้ำตาล
และตอนนี้นะคะอ๋อยมี Infinity Coffee เป็นตัวช่วยดีๆค่ะ อ๋อยเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมาก แล้วก็มีความสุขทันทีที่ดื่มค่ะ สดชื่นแล้วก็แฮปปี้กับการทำงานมากค่ะ และยังช่วยบำรุงผิวให้ขาวแล้วก็ใสขึ้น บำรุงสมอง บำรุงสายตาและใจไม่สั่น ควบคุมน้ำหนักให้รูปร่างดี และที่อ๋อยชอบมากเลยก็คือ กระตุ้นเรื่องของระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น แล้วก็กลับมาเป็นปกติค่ะ ตอนนี้นะคะอ๋อยรู้สึกว่าสัดส่วนนะคะ ดูลดลงแล้วก็กระชับขึ้นพุงนะคะ แทบไม่มีเลยค่ะ โรคหัวใจ มะเร็ง ความดัน เบาหวาน สามารถทานได้ค่ะ ยกเว้นแค่เด็กเล็ก และสตรีมีครรภ์ ดื่มแล้วดีขนาดนี้เนี่ยได้ทั้งสุขภาพแล้วก็รูปร่างอ๋อยเลยต้องเลือก Infinity กล่องนี้ค่ะ